แต้มเท่าไหร่เหรอ เหลี่ยมนี้เป็นเหลี่ยมแก้ของเจ้าเต้จุฬานะครับ หลังจากเกมแรกแพ้ไปแล้วนะครับ คือเต้จุฬาไม่ข้ามหลังเท้า ข้ามในทุกอย่างยกเว้นหลังเท้านะครับ แต้ม2 เท่าเต้ แต้ม1-2ครับ เต้บอกเกมแรกยังไม่ค่อยยืดครับ เหมือนเทพโยจะได้ติด1 ใน 10แล้วนะครับใกล้แล้วครับ จบเกมนี้ ก็ได้รู้ผลครับ ว่าจะติด1 ใน 10ประเทศไทยหรือเปล่าครับเขาพูดเองเออเองนะครับ โอ้เทพโคตรนิ่งครับวันนี้2 เท่าเตะ แต้ม2 เท่าครับ โอ้โหลูกเสิร์ฟเทพบอกก่อนเนี่ยโทรเลขไปบอกด้วยนะครับว่าจะเสิร์ฟไปซ้ายครับ แต้ม3-2ครับ แต้ม2-3นะครับ แต้ม3-2ครับเทพโยนำอยู่นะครับ ครับชิงเงินรางวัลกันที่ 2,000 บาทนะครับคู่นี้ครับ แต้ม3 เท่าแล้วครับ เทพโยเต็มรอบโอ้โหเทพโยต้องออกเต็มครับ เทพโยครับมีเสมออีก
จับมาเลยบอกแอคเคาท์เขาเลย
ไหนบอกแอคเขาเลย <laughs> แต่3 เท่าครับ แต้ม3 เท่าครับ ลูกลงครับ
โอ้ยลูกนี้แอดมินยังบอกว่าลงเลย
เอา
ก็มันลงจริงๆ
ก็มันลงจริงๆเลยจะมา อ้าวราคาข้างในมีเพิ่มกันแล้วนะครับ ปาดมรณะ เต้ไม่ข้ามหลังเท้านะครับเหลี่ยมนี้เต้ไม่ข้ามหลังเท้านะครับ พี่เวทครับ รับได้ทุกอย่างแต่ไม่ข้ามหลังเท้าครับ เฮ้ย โอ้โหนี่แหละครับ คำว่าเทพนี้ไม่ได้ได้มาง่ายๆนะครับ
สร้างเองทั้งนั้นแหละ
แต้ม4 เท่าครับ โอ้โห
เสิร์ฟอย่างนี้เลยเหรอ
นับแต้มก่อนเสิร์ฟด้วยครับ แต้ม5-4ครับ โอ้โหนิดเดียวครับเกือบข้ามครับ <laughs> เทพโยถ้าชนะเกมนี้นะครับน่าจะไลฟ์สดคุยตั้งแต่ทุ่มหนึ่งยัน6 โมงเช้าครับวันนี้ เทพโยเทพโยยกมือให้ FC หน่อยครับ <laughs> แต้ม5-4ครับ อ๋อเต้ต้องโดดแล้วนะครับไม่โดดไม่ตายนะครับ เต้บอกว่าถ้าเต้แพ้เกมนี้นะครับก็น่าจะรู้ชะตากรรมนะครับว่าคืนนี้เทพโยจะไลฟ์สดพูดอะไรบ้าง <laughs> คืออย่างน้อยเทพโยไลฟ์สดเยาะเย้ยแน่นอนครับคืนนี้ครับ เพราะว่าเกมแรกเทพโยชนะไปแล้วครับ <laughs> มา ไปเทพโยโดดรับทุกลูกครับ ปาดซีจี ลูกปาดเขายังใช้ได้อยู่นะครับ แต้ม6เท่านะครับแข่งขันกันที่13แต้มไม่มีดิวนะครับ เต้เหยียบลงครับ สวัสดีเจ้าหนึ่งบางชันด้วยนะครับ เทพโยมีอะไรฝากบอกหนึ่งบางชันไหม เทพโยบอกหนึ่งพยายามซ้อมหน่อยนะครับ <laughs> เตะรับได้ครับทำแต้มได้หรือเปล่า โอ้โหมงดีครับลูกนี้ เนี่ยยกโมงธรรมชาติก็พอแล้วเต้ แต้มเต้นำอยู่7-6นะครับ เกมนี้เป็นเกมแก้ของเจ้าเต้นะครับเกมแรกเจ้าเต้แพ้ไปแล้วนะครับ เต้ไม่ข้ามหลังเท้านะครับ รับได้ทุกอย่างครับ แต้ม8-6แล้วครับ เทพโยบอกลูกเสิร์ฟเต้นี่เป็นรองเทพโยเยอะนะครับ เทพโยคนเมืองลอยกว่าเด่น แต้ม6-8ครับ เคบอกสบาย ทิวปูพงศิษฐ์บอกขอเจอเทพโยหน่อยครับอยากเจอ
พุทธบูชาครับสัญญาเลยครับ
เทพโยบอกเข้ามาได้เลยครับพุทธบูชาครับไม่หนีครับเทพบอกไม่หนีครับ เทพบอกเข้ามาตอนนี้ก็ได้เตะตอนนี้แหละครับ
ไม่หนีครับบอกด้วยบอกเขาด้วยว่าสปอนเซอร์รอคิวกันเยอะเลย
<laughs> เทบอกนะครับเข้ามาเลยครับ หลังโควิดหรือว่าเข้ามาวันนี้ก็ได้เตะวันนี้ครับเทพบอกว่าเตะให้ขั้นต่ำ10,000เลยครับ เทพบอกว่า เทพกับโกมลนี้ต้องได้ รู้ว่าใครเป็นใครอะครับ อ้าวเขาบอกว่าขอเจอเสรีไทยเลย ลูดนะครับ <laughs> ลูกออกครับ
เฮ้ยแต่ก่อพี่ผมเคยออยไว้เนี่ย พี่ไม่ถนัดเหลี่ยมออยถนัดเหลี่ยมม่วง
เท่าไรเลยเทพ แต้ม 6-8ครับ
เฮ้ยซ้าย เฮ้ยยืนรออยู่ไปรถเลย ไกล เกมรับตัวอะไรวะขี้เหร่จังวะ
โกมลบอกโกมลตอนนี้อยู่บ้านครับหลังโควิดเดี๋ยวจัดให้ครับ เทพโยดูครับรับสบายๆครับลูกเสิร์ฟเต้
ก็ยิ่งเตะไปยิ่งสนามมันเล็กลงนะ เพราะพื้นเรามัน
ดูครับดูความขี้คุยของเขาครับ
ถ้ามีความรู้สึกว่าสนามมันเล็กแสดงว่าพื้นแน่นขึ้น
<laughs> ใช่ครับเทพบอกว่า เทพโยบอกว่า จะเดี่ยวกับโกมลมีให้ขั้นต่ำ10,000ครับ เทพครับเทพเขาบอกขอคำยืนยันในไลฟ์สดหน่อยว่าจะเดี่ยวกับโกมล
สนามนี้นะครับ
เทพบอกยืนยันว่าสนามนี้เท่านั้นนะครับ จะเดี่ยวให้เลยครับกับโกมลนะครับ ทุกคนเป็นพยานให้ด้วยนะครับ บอกหลังโควิดมาเลยครับหรือมาวันไหนก็ได้ชิมวันนั้นนะครับ โอ้โหดูเอานะครับโกมลนะครับว่าเทพฟิตแค่ไหนนะครับ เทพโยพิวิทย์ก็มาเบิ้งได้นี่ โกมลบอกไกลโพดว่าสัน โกมลดูลูกเสิร์ฟเทพโยไว้นะครับตอนนี้ เทพโยกำลังจะติด1 ใน 10ประเทศไทยนะครับถ้าชนะเต้เกมนี้ครับ เทพโยพูดเองเออเองนะครับว่าชนะเต้ แล้วจะติด1 ใน 10ประเทศไทยนะครับ แน่นอนครับพี่เวทครับ <laughs> ทั้งเตะทั้งคุยครับไม่มีเหนื่อยครับ <laughs> แต้ม8 เท่าครับ เฮ้ย ตอนนี้เต็มแต้ม8 เท่านะครับ เดี๋ยวหมดโควิดนะครับเต้จะเข้าเทพจะเข้าไปเยือนซอยลือชาเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวจะหาเหลี่ยมให้เทพไปเตะลือชาเหมือนเดิมนะครับ
8 เท่าครับ
ตอนนี้แต้ม8 เท่านะครับ
ไปสู่โลหน้า3 เดือน
<laughs> ทำอะไรที่เทพหยุดพูดนะครับนั่นคือเกมกำลังจะแพ้นะครับ แต่ถ้าเขายังคุยอยู่นี่ยังถือว่า รูปเกมเขาคิดว่าเขาเอาอยู่ครับ อ๋อ
ไม่จังหวะไปหน้าขวา
แต้มเต้ แต้ม9-8นะครับเต้จุฬานำอยู่นะครับ เทพแตกครับ <laughs> รับลูกเสิร์ฟรูปนี้ลูกนี้เทพบอกเปิดคัมภีร์ไม่ทันครับ <laughs> แต้ม10-8นะครับแข่งขันกันที่13แต้มไม่มีเดียวนะครับ
จดไว้ด้วยนะ ทำกันบ้าน
แต้ม8-10นะครับเทพโยนำอยู่นะครับเดี๋ยวระวังเด็กระวังเด็ก ฝนบ่ตกครับอากาศดีครับแดดยังแห้งเลยครับ สนามนี้ฝนตกก็บ่มีผลครับเพราะว่าหลังคายังดีครับ เทพโยเสิร์ฟไปเต้ข้ามหลังเท้าไม่ได้ทำยังไง <laughs> โอ้ ดูนะครับมีคนนั่งอยู่ข้างครับเทพโยบอกถ้าไม่มานั่งบังเหลี่ยมผมรับได้แน่นอน
ไอ้เต้กดดันนะ
<laughs> แต้ม9-10ใช่ไหม แต้ม9-10นะครับ
เจ๊ปานเลยขึ้นลุก ขึ้นยาก
เทพโยเทพโยเล่นดีๆหน่อยนาวินดูอยู่นะนาวิน KPP ดูอยู่นะ อาท้านาวินในไลฟ์สดเลยไหม <laughs> นาวินบอกเมื่อคืนจัดกระตีจัดหนักไปหน่อย <laughs> โอ้โหเทพโยเสิร์ฟดีมากครับเต้หลงไปหลายลูกแล้วนะ แต้ม10 เท่าใช่ไหมครับแต้ม10 เท่านะครับ ไม่แต่นั่งไลฟ์สดอยู่นี่ยังรำคาญเทพโยคุยเลยนะครับ
ไปเว่าแบบไลฟ์สดว่าสิเว่า
เออ แต้ม10 เท่าครับ แต้ม10 เท่านะครับ โอ้โหเทพโยเสิร์ฟดีมากครับ
นี่มันสนามของแท้ๆเลย
เทพโยครับมีคนเรียก ให้มาจรัญ 4-2 นะครับ อ๋อไม่ใช่เขาคุยกับนาวินนะครับ แต้ม11-10ครับ เต้จุฬาเอาอยู่หรือเปล่า โอ้โหเทพโยโคตรฟิตครับวันนี้ครับ แต้ม12-10ครับเทพโยเหลือลูกเดียวเกมนะครับ ลูกออกครับ 2 สเต็ป โอ้ แต้ม10-12ครับ นาน <laughs> เต้จุฬาไล่มาเป็น11-12แล้วนะครับ เต้ก็ลากตีหัวแบบนี้ไหม ลูกเหยียบมันทิศทางมันบดีไหม แต่12 เท่านะครับเหลือคนละลูกเกมนะครับ มันก็จะสั่นๆนิดๆนะครับดูเทพครับทำไงครับ เทพทำไงโดนหยิบแล้วครับ เต้จุฬาปิดฉากได้ไหม เรียบร้อย <laughs> คือเอาง่ายๆครับคนรอเยาะเย้ยเทพเยอะมากครับ <laughs> โอเคครับขอจบไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้นะครับ